สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กำลังจะเดินมาใส่บาตรกันหลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกที่พิมายทั้งวันและทั้งคืน คือคืนวันพุธก็ตกแล้วทั้งคืน แล้ววันพฤหัสอีกทั้งวัน และน่าเชื่อว่าตอนกลางคืนก็ตกด้วย มันก็เลยเป็นทั้งคืนและทั้งคืน ตอนนี้ก็เดินมาหาซื้อข้าวใส่บาตร ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกับ10 นาทีแล้ว วันนี้ออกสายกว่าทุกๆวันนิดนึง หาซื้อข้าวใส่บาตรก่อนดีกว่าค่ะ
ผักไหม
ค่ะ
ผักชุดหนึ่งไหม
ค่ะ กับอันนี้อันพวกนี้อะไรคะ
กระเจียวหลนน้ำพริกหมูน้ำพริกปลาทู
แล้วอันนั้นนะคะ
อันนี้ปลาหมกปลาร้า
อ๋ออันนี้อะไรคะ
แค่นี้เนาะสองอย่างเนาะ
ค่ะ แล้วก็ข้าว2 ถุงนะคะ
ถุงมีไหมจะละถุงไปทาง
ตอนนี้ดวงก็ซื้อข้าวใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกัน เดินมาคาดว่าน่าจะทันนะคะ เพราะว่ายังมี คนมายืนอยู่ แล้วก็มีโต๊ะมีของวางอยู่แสดงว่า ยังมีพระมาบิณฑบาตอยู่อะค่ะ ปกติก็จะใส่ทางเส้นนี้บ้าง ใส่ ระหว่างทางจากร้านข้าวมาบ้างค่ะ ถ้าเจอ แต่อันนี้ก็ยัง วันนี้ดวงก็ใส่ลาบปลาเนาะกับส้ม ส้มอะไรสักอย่างไม่รู้ฟังป้าเขาไม่ถนัด แต่น่าจะดูจากในหม้ออะค่ะ น่าจะเป็นปลาดุกที่ดวงยืนรอใส่บาตรอยู่เนี่ยนะคะ ตอนเย็นๆน่ะ เขาก็จะเป็น แบบที่ขายของโต้รุ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่น่าจะประมาณ 2-3 ทุ่ม ถ้าเลยไปหน่อยหนึ่งตรงนู้นก็จะเป็นตลาดวงเวียนหอนาฬิกานะคะ ดวงก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่ ตลาดจอแจ แล้วก็เมื่อกี้ใส่ที่ถนนบูชายัญ เฮ้ยชื่อเท่มากเลย ชอบชื่อถนนมาก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าวันเนี้ยตลาดอะจะมีอะไรมาขายบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อวานอะฝนตก แล้วก็ช่วงเนี้ย ที่ดวงเห็นอะ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดจะมีผัก แล้วก็ปลา วันก่อนตัวเบ้อเร่อเลยอะแบบเต็มแบบอะไรเขาเรียกอะไร กระจาดอะ กระด้งเต็มกระด้งสานอะไม้ไผ่อะของคุณป้าคนหนึ่ง ใหญ่ม มาก แต่ว่าดวงไม่เห็นกบ ไม่เห็นพวก กบของแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ตลาดนะทุกที่มาจะเจอแต่วันเนี้ย รอบเนี้ยมาเจอแต่ผัก แล้วก็แบบเฮ้ยวันนั้นเจอไอ้นี่ดอกฟักทอง เราก็แบบเฮ้ยใช่เปล่าอะใช่หรือเปล่าไม่รู้ก็เลยเดินไปถามแม่ค้า ว่าป้าคะอันนี้ดอกอะไรอะคะป้าเขาบอกว่าอ๋อดอกฟักทองเราก็ <chuckles> ยังทายถูกนะยังพอจะรู้ว่าเห็นแล้วปุ๊บเอ๊ะมันน่าจะเป็นอะไร เราก็นึกในใจว่าเรานี่แบบช่างบ้านนอกบ้านนอกมากคือแบบ เด็กกรุงเทพอะมันจะไม่ค่อยได้รู้อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยถือว่าเปิดประสบการณ์เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเดินเลี้ยวถนนเนี้ยเข้าไปก็จะเป็นตลาดละ แต่วันเนี้ยคนน่าจะคึกนิดนึงเนาะคึกคักอะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันอะ ก็เลยไม่ได้ออกมาดูเลยว่ามีคนขายของไหมมีอะไรไหม แต่ว่าเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตลาดก็จะฝั่งแบ่งสองฝั่งเนี้ย ตรงกลางก็จะจอดมอเตอร์ไซค์ ก็จะเริ่มเห็นขายกระทงกันแล้วเนาะพรุ่งนี้วันลอยกระทง ร้านเนี้ยจะขายปลาทอด ดูดิคนรุมเต็มมากเลยอะ
ปลานี่20ปลาดุก30ปลาดุก30จ้า
ร้านเนี้ยคนจะรุมกันทุกวัน แบบทอดใหม่ๆน่ากินมากมาย แล้วก็ลอตเตอรี่แต่ว่าเดี๋ยวดวงขอแวะร้านประจำดวงก่อน ที่เหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะเมื่อวานฝนตกออกมาขายกันไหมคะ
ไม่ได้ขายครับ
ใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
ค่ะได้ค่ะ เห็นไหม บอกแล้วร้านประจำ ขนมครกไม่ใส่เครื่อง กินทุกวันกินทุกวันที่มาจน พี่เขาเห็นหน้าเขาจำได้แล้วอะบางวันแบบเอารอแป๊บนึงครับ อะไรอย่างงี้เดี๋ยวทำให้ใหม่ๆเพราะมาไม่ทัน พี่เขาใส่เครื่องไปแล้ว
25ค่ะ
มันก็คงจอแจสมชื่อเขาอะเนาะตลาดจอแจ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะของฝาก ดวงใจก็จะเดินมันทุกวัน ของก็เหมือนเดิมๆซ้ำๆล่ะค่ะ แต่แบบว่า เดินจ้ะเดินทุกวัน เนี่ย ดูดิปลาลงปลาร้า คุณขา พริก10 บาทอย่างเยอะอะ เสื้อผ้าก็มา ลอตเตอรี่ก็มี อันนี้ขายอะไรคะ คนรุมเต็มเลย อ๋อ ขายข้าวกับข้าวแกงเป็นถุงๆ คือแบบของมันก็สดๆอะนะ ตลาดอะ แต่แบบว่าซื้อไม่ได้ไง เพราะว่ามาตรวจงาน เราไปกินโรงอาหารของโรงงานเขา มีให้ เดี๋ยวออกล็อกนี้ก่อนดีกว่า เมื่อกี้คนเขารุมเต็มเลยอะ ของหายไปเยอะเหมือนกันนะนี่ทอดกันมาลงใหม่ๆเลย กินอะไรดีว่า นึกก่อนนึกก่อน
70จ้ะปลา
ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละ10ชั้นละ10เอาเลขอะไรดีจ๊ะ นึกไม่ออกเหมือนกันจ้า ไม่มีเลขก็กลับจ้า หมดละตลาด นี่อย่างคึกคักเลยค่ะ ทุกทีเดินผ่านอะจะเงียบๆนะ จะไม่ค่อยมีอะไรแต่วันนี้ที่โรงเรียนน่าจะจัดงานวันลอยกระทงกันนะ เกือบทุกโรงเรียนแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ อันเนี้ยดวงก็เดินออกมาจากตลาดแล้วกำลังจะกลับที่พัก ก็ได้ของติดไม้ติดมือกินเล่นกรุบกริบไม่เยอะเท่าไหร่ ก่อนที่รถของลูกค้าจะมารับไปทำงานนะคะ นี่เลยจ้า 3 ถุง 1ก็คือขนมครกที่ไปสั่งเขาไว้อะค่ะว่าไม่เอาไส้ ขนมครกแบบโบราณที่กินมาตั้งแต่เด็กอะเราไม่ชินกับการมีไส้พวกแม้แต่ผักอะเราก็โตมาในที่แบบมันไม่มีเครื่องอะเจนดวงอะมันกินแบบไม่มีเครื่องอะก็เลยจะติดที่ว่าไม่กินมีเครื่องนะ แล้วก็ร้านขายปลาทอดที่คนรุมเยอะๆอะค่ะคือแบบปลาน่ากินมาก แต่ก็เลยแบบเฮ้ยกินลำบากอะไม่รู้จะกินอะไรแล้วเผอิญไปเห็นไอ้นี่ไส้กรอกอีสานอะ แล้วไปทอด ก็เลยว่า เอ้ย มันเป็นลูกๆ มันกินง่ายดี ก็เลยซื้อมาลอง ลูกละ5 บาท ก็เลยมาลองก่อน5 ลูก เอ้ย 4 ลูก จะได้ลงตัว20 แล้วก็เดินมาอีก ก็มาเจอกับ ร้านขาย ข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง ถามว่าซื้อไหม ซื้อดิ เพราะเป็นคนชอบกินหน้าปลาแห้งมาก ก็เลยบอกป้าว่า มีปลาแห้งล้วนๆไหมคะ คือยังจะเรื่องมากอ่ะ เพราะหนูไม่ชอบกินสังขยา คนขายก็บอกมีค่ะ ก็เลยสอยมาเบาๆ1กล่อง รวมแล้วก็กรุบกริบกรุบกริบ3อย่าง แต่ไม่รู้ว่าเนี่ย เดี๋ยวเดินผ่านอีกอ่ะ เดินผ่านอีกหน่อยนึงตรงเนี้ย จะซื้ออะไรอีกไหม เพราะว่า <laughs> ช่วงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเขาจะเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรมาขายมาปี2ปีเนี่ยเพิ่งมารอบเนี้ยที่เจอว่า เอ้ย คนเริ่มขายของเยอะขึ้นกลับมาขายเหมือนเดิมแล้ว ประมาณนั้น ก็เดี๋ยว วันเนี้ย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน ทำลายสินค้าก่อนตอนนี้หิวแล้วอะหิวมาก นี่อีก 6:50 น.จะเดินเข้าพี่เขาก็จอดมอเตอร์ไซค์ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ ชอบแบบนี้ค่ะ แบบว่า ยังฉ่ำๆอยู่อย่างเงี้ย ไม่แห้งเกิน ชอบมากอะแบบเนี้ย ร้อนอะ ร้อนมาก ร้อนจริงๆ อยากจะยัดปากตัวเองตอนนี้เลยแต่ก็ไม่ได้เดี๋ยวลิ้นพอง ร้อนร้อนร้อน ดูดิ ชอบแบบเนี้ย เนี้ยมันก็จะเป็นไส้กรอก ไส้กรอกอีสานแหละ แต่ป้าเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่แล้วเขาไปทอด มาลองกันค่ะ เนื้อมันจะแน่นกว่า แล้วมันก็จะกรอบ คือถ้าปิ้งอ่ะ ไส้กรอกอีสานแบบปิ้ง เวลากัดอ่ะ ตัวหนังมันอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาทำมาจากไส้ปะ มันจะเหนียว เหนียว บางทีเหนียว แต่อันเนี้ย พอมันชุบแป้งทอดแล้วอะ กรอบๆเด้งๆ เหมือนเรากินไส้กรอกพวกแบบ ไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูไส้กรอกอะไรพวกนี้มันจะเด้งๆรสชาติใช้ได้นะอร่อยอยู่แต่ถ้าเปรี้ยวอีกนิดนึงอ่ะมันจะดีมากเลย มันให้ฟีลคนละเรื่องกับ ย่างเลย คนละเรื่องเลยตอนแรกคิดว่าโอ๊ยมันก็คงเหมือนๆกันแหละอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่อ่ะ สำหรับดวงนะดวงมองว่ามันคนละรสชาติคนละฟีล อันนี้มันจะเหมือนแบบ เหมือนไส้กรอกทอดเหมือนกินไส้กรอกแบบ แนวไส้กรอกทั่วไปที่เขากินกันอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่แบบฟีล ไส้กรอกอีสานที่เราแบบเคยกินกันอันนั้นมันจะข้าวมันเยอะข้าวมันจะเยอะแล้วหมูมันจะน้อยอันนี้มันอะ หมูมันเยอะและข้าวมันน้อยกว่า เห็นไหมข้าวน้อยมาก ถ้าไส้กรอกอีสานแบบปิ้งอะ ข้าวจะเยอะและเนี่ยและหนังแบบหนังที่เขาหุ้มอะมันจะเหนียว อันนี้ไม่ กรอบกรวบกรอบกรวบ จัดการให้หมดชิ้นจ้ะ